กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวแอมโลทงได้มีโอกาสเดินทางมาวัดถ้ำนาคาอีกครั้งหนึ่งครับ มากราบปู่ไพอาจารย์น้อยครับผม เพื่อจะติดตามตัวเลขไปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ว่าสิได้ตัวใด ตัวเด็ดๆตัวดีๆ ถ้าติดตามรับชมนะครับ กำลังไปตามเพิ่นเพิ่นอยู่ในกุฏเพิ่นครับ ไปไปเบิ่งกันครับผม
เดี๋ยวผมไปหาอาจารย์หน่อยครับ ครับผม ไป หาอาจารย์หน่อยครับ
ไปน้องไอซ์เดิน
อ่า ว่าได้ว่าได้ตั้งกล้องอยู่นั่น ไอ้คือได้ยินข่าวว่า ซื้อลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่ไว้ว่าซั่น
โทรไปสั่งเขามื้อ มื้อออกพรรษาน่ะฝัน ก็บ่ฝันดอกย่างไป แถวศาลาเพิ่นบอกว่า ไปขึ้นไปกระท่อมจะให้ของขวัญเพิ่นว่า ของขวัญที่นึกว่าจะเป็นคาถารดน้ำมนต์เด้ ไปนั่งปั๊บหยังนี่ล่ะเป็นคือไม้คือป้ายก็ไปปาดอกปาดอก
คือ อืม
ไปเห็น เก้าหกหนึ่งแต่ว่าก็เลยมาเขียนเอาสองตัวไว้ซื่อๆ ก็ได้ เพิ่นมาบอกเห็นในปาดออกมามันเห็นเลยนะ เก้า หนึ่งหกจังซี่ล่ะเพิ่นเขียน
เก้าหนึ่งหก
แม่นเก้าหนึ่งหก
ของคุณยายหก
คุณยายคุณยายก็เก้าหนึ่งหกแม่นบ่
หกหนึ่งเก้า
คุณยายหกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้าบ่ เก้าหนึ่งหกหกหนึ่งเก้า
ก็เลย ก็เลยมันน่ะห่วย ให้ของขวัญพวกผู้ให้บ่ส่งท้ายออกพรรษาบ่ก็เลยว่าคือมาให้จังซี่ก็เลยว่าสมพ่อเพิ่นให้ขึ้นไปนั่งก็เลยว่าจังซี่
เพิ่นเอิ้นนำเลยบ่ครับอาจารย์ย่างไปฮอดเพิ่นบ่
เออเพิ่นเอิ้นนำเลยเพิ่น มันก็บ่ทันเลิกดอกเพียงแต่สวดมนต์แล้วคราวหนึ่งก็ลงน้ำแล้วก็ไปทางพุ่นย่างไปฟังพุ่นเพิ่นก็
อืม
ไปไปไปขึ้นกระท่อมเพิ่นว่าเดี๋ยวจะให้ ของดีเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ <laughs> ของดีหยังน้อบาดก็เลยว่า นึกว่าจะเป็นของดีนำพวกคาถารดน้ำมนต์ <laughs> จังซี่นะไปนั่งมันก็ให้จังซี่เลยมันเห็นไปปาดเอามือปาดออกเลยนะ
อืม
แต่ว่าเป็นสีบ่เป็นสีแดงดอกมันเป็นสีทองทอง ไปปาดออกมันเป็นสีทองทองก็เลย
อืม
เห็นหัว เลขด้วยนี่ก็เลยว่า
เป็นไม้หรือเป็นหินครับ
มันคล้ายๆเป็นหินนั่นล่ะแต่ว่ามันปาดออกไปมันเห็นเลยนะ เป็นมันบ่เป็นสีแดงคืออันนี้ดอกแต่ว่ามันเป็นสีทองทอง
โอ้สีทองบ่ครับ
แม่นเป็นสีทองมันเห็นออกเลยนะห่วยก็เลยว่าเลขด้วยนี่ก็เลยบอกสิ
อืม สามสามตัวเลยบ่ครับ
สี
แม่นๆ
อ๋อ
เห็นสามตัว แล้ว ไปแค่นั้นแล้วก็เลย ประมาณสามทุ่มกว่าก็จังลงมา
อืม
ก็เลยมานั่งคิดเบิ่งเอ๊ะ พ่อปู่ให้ของขวัญหวยนี่บ่ก็เลยว่ามันก็ฝันเห็นเก่าๆแน่บัด หรือว่าเลขตัวเก่าที่เฮาปล่อยงวดก่อน
ฝันเห็นจังไดครับอาจารย์ว่าคิดฝันเห็นเก่า
ฝันเห็น ครูบาอาจารย์ อยู่ทางเดชพุ่นล่ะที่เพิ่นมรณะไปแล้วล่ะฝันเห็นเพิ่นมา
โอ้ไฟไหม้แล้วบัดนี้เอาน้ำหยอดใส่
อย่างเด้อ
มันก็ฝันเห็นแต่ครูบาอาจารย์นะเพิ่นเราเป็นหลวงตาเรามรณภาพแล้วล่ะเห็น
ครับ
คือฝันเห็นเก่าๆบัดท่านก็ไปฝันเห็นไปวัดเก่าอยู่ทางกุฎพระธาตุนะไปหาเพิ่นอยู่หั่น
อืม
เอ๊ะคือฝันเห็นแนวนี้เนาะก็เลยว่าจั่งซี้คือแท้ก็ไปยืนอยู่ประตูโขงโยมเขาก็เอาถืออันบินโตเป็นแถวแถวนั้นเขาก็ถือบินโตเข้าวัด
ครับ
ว่าพากันไปสายก็เลยว่าเข้าวัดก่อนเพิ่นว่าจังซี่ก็เลยมาเสด็จขึ้นคือฝันเห็นบ้านเก่าวัดเก่าๆก็เลยว่าจังซี่หรือว่าเลขตัวเก่าบ่ก็เลยว่าจังซี่
อืม ครับอืม
จังว่ามันก็มาได้ตัวนี้ที่มานั่งเห็นตัวนี้ ปาดออกมันเห็นไปเลยนะ
โอ้
เก้าหนึ่งหก
อืม
ว่าจังซี่
โอ้ที่ฝันเห็นวัดเก่าๆหรือว่าเห็นครูบาอาจารย์เก่าๆนั่นแสดงว่าฝันก่อนจะได้ตัวเลขบ่ครับ
วันหลัง
ฝันหลัง
แม่น
อ๋อได้ได้ตัวเลขก่อน
ได้แล้วจังฝัน
อ๋อ
ก็เลยว่าจังไผสิตีไปจั่งใดก็บ่รู้คือกัน
ได้ตัวเลขแล้วจั่งฝัน
แต่ว่าเพิ่นได้แต่ตัวนี้ที่เห็นเลยนะแต่ว่าตัวอื่นบ่บ่แก้มรวมกัน
บ่เป็นหยังครับก็แบ่งเป็นคนละชุดก็ได้เพิ่นบอกหลายแท้บ่เพิ่นบอกจักตัวครับ
เพิ่นก็รอบอกส่ำเก่านั่นล่ะแต่ว่ามันหั้นบ่รวมกันบ่
บ่บ่เป็นหยังครับบ่โลดเดี๋ยวผมสิบอกเองดอกว่าร่วมบ่ร่วม
คุณละนาก็ได้
เพิ่นมามาบอกเพิ่นมากระซิบเพิ่นมาว่าจั่งใดครับ
มันมีสี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้านาคน้อย
กับ กับแปดห้าเก้าเพิ่นจะให้
อ๋อสี่ห้าเก้ากับแปดห้าเก้าเพิ่นมากระซิบคือเก่าบ่หรือเป็นความฝัน
คือ คือเก่าในในความฝันลางเทื่อก็นั่งลางเทื่อมันแล้วแต่เพิ่นจะมานะลางเทื่อก็นอนอยู่บ่ทันหลับจั่งซี้เพิ่นจะฮ้องพับ
อืม อืม
เพิ่นจะบอกเลขมาสองชุดก็มีแต่เสด็จขึ้นลางเทื่อมีแต่จั่งซั้นลางเทื่อก็นอนก็มาบอก
ครับ
ลางเทื่อ
เพราะของเพิ่นจะมีสองชุดเนาะพระอาจารย์นี่
ของเพิ่นมีสองชุดประจำนะของเพิ่น
ครับ ของเพิ่นจะมาบอกแค่สองชุดครับท่านผู้ชมอิหยังก็แอดมินได้
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
แปดห้าเก้าหรือเปล่า
สี่ห้าเก้ากับอิหยังก็ครับพระอาจารย์กับแปดห้าเก้าเขียนไว้เลยสี่ห้าเก้ากับแปดห้าเก้าจำไว้เด้อแม่มันก็เป็นจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างงวดที่ผ่านมาที่พอเที่ยงมาถามงวดแรกจะเป็นความฝันของพระอาจารย์
แปดห้าเก้า
แต่ว่าตัวที่มันเข้าก็คือเลขนาคน้อยเนาะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้
ครับผมท่านผู้ชม ปู่ภูน้อยวัดถ้ำนาคาเพิ่นให้เก้าหนึ่งหกตัดเลนสองตัวนำนะครับเด้ออันนี้เลขนาคน้อยครับนี่เลขนาคน้อยวัดถ้ำนาคาเป็นผู้ชายครับ คนละองค์กันเด้อกับนาคน้อยป่าสวนยางนี่อันนี้นาคน้อยเป็นผู้ชายอยู่วัดถ้ำนาคาเพิ่นให้มา มาเข้าฝันปู่สี่ห้าเก้าเพิ่นว่า แปดห้าเก้า ตัดเลนสองตัวนำครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวแอมเราทงนำด้วยครับ สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ